ดูของผมก่อนเพราะว่าผมเล่นมาประมาณ3เดือนเต็มๆมาดูว่าตั้งแต่ไอ้วันที่ซื้อกับ
กับวันเนี้ย
สภาพมันเป็นไงบ้างแล้วก็มาดูว่าไอ้ส่วนที่ผมเล่นเนี่ยมันจะมีตรงไหนบ้าง
ประมาณ 3 เดือน <laughs> เราปิดหน้าปิดตาเรากลัวเจ้ามือจำได้
เปล่าหรอกปากคุณแห้ง
<laughs> โอ้ยเอ้ยกูเกลียดมึงว่ะ
<laughs> ผมซื้อ skateboard มา3เดือนถูกไหม
เราซื้อมา3 เดือนแล้วก็คือจะให้ดูสภาพ skateboard ที่พวกเราเล่นมา2 เดือนกับ3 เดือนไม่ได้ไม่นับฝีมือนะ
เอาไม่เอาฝีมือ
เป็นรีวิวสภาพแผ่นที่ใช้แล้วมา2 เดือนของคนที่เพิ่งหัดเล่น
จะมีคนเขาอยากดูว่าสภาพแผ่นใช้แล้ว
คนที่เขาจะเล่นเขาจะได้เตรียมใจถูกว่าต้องซื้อแผ่นแล้วต้องเจอสภาพแบบเดียวกับเราทุกคน
อ๋อคือแบบซื้อมาแล้วต้องเจอสภาพกังๆแบบอย่างเงี้ยเหรอ
เจอสภาพอะไรบ้างในการฝึกเล่นเนี่ยโดนกันหมดโดนกันหมดบอกเลย
อ๋อเออว่ะ
ไม่มีใครแผ่นออกมาดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้ถ้าแผ่นใหม่ถือว่ายังไม่เก่ง <laughs> คิดกันอย่างนั้นก็ได้
แผ่นใหม่รองเท้าไม่ขาดไม่มีแผล <laughs> มีครบทุกคน เราอาจจะไม่ได้มีแผลเพราะว่าเราใส่ป้องกันการติดเอดส์มา
<laughs> อะไรวะ จะขิงอีกนะ
แต่บอกเลยว่าช้ำทั้งตัวของบุ๊กนี่ก็ถึงขั้นเข่าถลอกหาหมอ
เป็นแผลหาหมอใช่ครับ
จริงเราไม่ชอบหาหมอ
ทำไมวะ
เราชอบหาพยาบาล
มาทางบ้ากามได้ไงวะเนี่ย
จริงนะเราไม่ชอบหาหมอ
ผมก็ไม่ชอบไม่มีใครชอบทั้งนั้นอ่ะ
เพื่อนเราก็ชวนไปดูหมอเลยไม่ไปเลย
เอ๊ะไม่เหมือนกันดินั้นดูดวง
เราอยากไปดูพยาบาล
อ๋อเหรอ จะดูของใครก่อนว่าสภาพเป็นยังไง
ดูแผ่นนายก่อนถืออยู่
ดูของผมก่อนเพราะว่าผมเล่นมาประมาณ3เดือนเต็มๆมาดูว่าตั้งแต่ไอ้วันที่ซื้อกับ
กับวันเนี้ย
สภาพมันเป็นไงบ้างแล้วก็มาดูว่าไอ้ส่วนที่ผมเล่นเนี่ยมันจะมีตรงไหนบ้างอันเนี้ยมาดูอันดับแรกก่อนแผ่นผมนี่ก็คือนี่แหละอะไรไม้เมเปิลเหมือนที่เขาบอกอ่ะไม่ใช่ไม้สักว่าไม้ประยูนอะไรทั้งสิ้นก็เป็นไม้เมเปิลเหมือน
ประมาณ 3 เดือน อิด ไม้ประยูนนี่ไม้พยุง โอ้ประยูนโอ้โห
มันก็คือไม้อะแต่ความพิเศษของผมนะผมเป็นคนที่เล่นแบบไม่ได้เล่นกระโดดสเปะสปะหมายความว่าคือผมอะชอบเป็นแบบกระโดดสมมุติว่าเท้าป๊อปผมจะอยู่ที่ tail ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ผมก็จะกระโดดแต่ที่ tail ไม่เคยมาใช้ nose เลยผมไม่เคยสเปะสปะเลยคือตอนนี้ยังเล่นสองข้างไม่ได้ก็เล่นข้างเดียวก็มันก็จะเนี่ยฝั่ง
อ๋อ
tail มันก็จะ
บางจ๋อยเลย
คือมันเอาจริงคือมันบางมาก
ถ้าหันข้างๆก็จะสีไปเป็นเราว่าไม้หายไปชั้นหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่แล้วคือเนี่ยมันบางแบบจ่อยหลอยเลยแล้วก็ร่องรอยสำคัญเหรอก็มีตรงเนี้ยผมว่าก็น่าจะเป็นกันทุกคนนะที่แบบถ้าเล่นแล้วมันจะมีรอยตรงเนี้ย
รอยตรง
ตรงลูกล้อใช่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะวิวไบอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็มีนิดๆหน่อยๆเอาไปโซนเขาเรียกว่าไปลองฝึกไอ้นี่อ่ะที่คล้ายๆบอร์ดสไลด์อ่ะคือไปลองยืนอ่ะเหล็กราวเหล็กเนี้ยแล้วก็ไปหัดยืนมันก็เลยมีรอยตรงนี้บ้างเพราะว่าคนที่หัดเล่นอ่ะยังไงก็ต้องอยากลองขึ้นอุปกรณ์อ่ะถูกปะใช่ไหม
แนวลูกล้อ อยู่ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ผมก็เลยไปลองแบบว่ายืนบนบอร์ดสไลด์ดูแล้วก็ถ่ายๆอะไรเงี้ยก็มีตรงนี้นิดนึง
ก็มีรอย ถ้าโปรน่าจะเละกว่าพวกเราเนาะ
ใช่พวกโปรส่วนมากเขาจะแบบพังมากเลยตรงเนี้ยเพราะว่าเขาจะเล่นบอร์ดสไลด์กันเยอะแล้วก็มีตรงเนี้ย nose ใช่ไหม
เป็นหลัก
nose ของผมก็จะใหม่กว่าเห็นปะมันจะไม่บางเท่าแล้วก็รอยก็มีเหมือนเดิม ollie บ้างแต่ไม่ได้
ไป
ollie เป็นประจำเหมือนข้าง tail นะแผ่นผมก็ยังถือว่ายังใหม่อยู่เลยดูเนี่ย
แล้วก็ แล้วตัวกระดาษทราย
โอ้ยกระดาษทรายแล้วขอบอกเลยว่าสกปรกที่เป่ง
ขี้ฝุ่น
โอ้โหเนี่ยดูกล้องกันตรง
อันนี้คือทวีปแอนตาร์กติกาขั้วโลกใต้
ๆลงมาเจอประเทศไทยยังวะ
ลงมาตรงนี้ก็อาคาแม่น้ำตังเกียมาออกแม่ออกอ่าวอินเดียอ้าวไปไหนแล้วเฮ้ยอ้าวเฮ้ยกลับมาก่อนอ้าว
ไม่
เฮ้ยกลับ
มึงกลับมาก่อน <laughs> เนี่ยคือมันสกปรกมากเนี่ยฝุ่นแบบฝุ่นเต็มเลยครับเพราะว่าเล่นไม่เคยทำความสะอาดเลยเล่นแล้วก็เก็บ
ฝัด โอ้มันทำความสะอาดยังไงอ่ะ
รู้มาว่าเขาใช้ยางลบไง
มันมียังลบ
แต่ถามว่าไอ้มันสกปรกอย่างนี้แล้วมันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละ
เป็นได้แหละแต่มันสกปรก
แต่โดยรวม3 เดือนสำหรับผมผมว่ามันก็ยัง ใหม่อยู่เลย
ใช้งานได้ดี
ใช้งานได้อีกน่าจะถ้าเป็นผมเล่นนะน่าจะสัก 7-8 เดือนเลยเพราะว่าค่อยๆฝึกไม่ได้เล่นแบบหักโหมด้วยแผ่นอันนี้ถือว่าเป็นแผ่นที่ดีเลย
เด้งอยู่นะ
เด้งอยู่เด้งทีตัวเด้งออกจากบอร์ดตลอดเลย <laughs> อันนี้แหละก็จบไปสำหรับแผ่นของผมอายุ3 เดือนไหนมาดูแผ่นของคุณบ้างนี่ที่แบบว่าจากร้าน S Project ทีเดียว
ที่จริงถ้าเราไม่เอาไปทำอะไรมันก็น่าจะอยู่ได้ดูดี
ไหนดูนี่มีอะไรบ้างแผ่นคุณอ่ะ
เห็นเด็กสเก็ตบอร์ดเขาต้องติดสติกเกอร์กัน
ไหนได้ดูดิ
ก็ติดมากหมูกระด้ง
มาดูไหนดิ
แล้วก็เราซื้อแป้งมาแล้วก็
แป้งขายดีอันดับหนึ่ง
เขาบอกเขายอดขายอันดับหนึ่ง เขาติดสติกเกอร์อะไรกันนะ
เขาใส่อินดี้กัน Spitfire อะไรพวกนั้นที่มันเกี่ยวกับแบรนด์ skateboard Alien Workshop Toy Machine
อันนี้เข้าใจผิดมาตลอดนะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
นึกว่าสติกเกอร์อะไรก็แปะ
โอ้ตอนนั้นหนักเลย1 แถม 1กูเห็นเต็มแผ่นเลยดีนะแม่งหลุดไปแล้วอายเขาแทนเลยเนี่ย
อันนั้นแล้วก็เราอยากได้แผ่นเขาเรียกอะไรแบบแผ่น custom อ่ะ
แผ่น custom
แบบคล้ายๆพวก pro เขาจะมีแผ่นแบบ
อ๋อ signature model
Pro Series model อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อะไรดูดิ
ไม่รู้ทำไงเราปากกาเขียนห้ามอ่าน
อ้าวมีอะไรอีกอะไหนดูดิ
บอร์ดนี้สีชมพูถ้าไม่รักอย่าหลอกให้ความหวัง
<laughs> มันทางน้ำเน่า
ทางน้ำเน่านี่อันนี้เด็ดแอบรักไม่เจ็บเท่าโดนรถชน
เฮ้ยมาทาง loser ได้ไงวะก็
ก็อยากได้บอร์ด custom
อ๋อ custom เอง
แล้วทีนี้เราก็ไอตัว truck อ่ะเราใช้สีขาวเราว่า truck สีอย่างเงี้ยมันมีรอยอ่ะเวลาเราเล่นไปนะ เนี่ยมันมีรอยมันดูไม่ค่อยสวยเท่าแบบของนายที่เรียบๆพอมันถลอกมันยิ่งสวยอ่ะ
อ๋อมันเป็นอลูใช่ป่ะพอมันก็ดูเงาเงาใช่ป่ะพอมันถลอกอ่ะ
ใช่ อันนี้มันดูสกปรกทั้งที่มันเป็นรอยถลอก
ผมว่า truck สีขาวอะพอไปอยู่กับบอร์ดสีสีผมว่ามันเก๋ดี
อ๋อตอนแรกคิดอย่างนั้นอ่ะแต่ถ้าเลือกได้เราเลือกอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่ามันดูสะอาดกว่า
เออ อ๋อ
สะอาดตา
แล้วดูคลาสสิกด้วยเนาะ
แล้วตัวบอร์ดเองอ่ะเนื่องจากแผ่นของเราเป็นแผ่นพิเศษ nose กับ tail เท่ากันเกือบจะหมดเลยอ่ะ
อ๋อเหรอชันเท่ากันเลยเหรอ
ไม่รู้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างแถมเรากลับรู้สึกว่าทาง
อ๋อ
tail ชันกว่าเราก็เลยเล่นทาง nose
อืม
ทาง nose ก็เลยถลอกแล้วเราก็คิดได้ว่าจริงๆเราควรเล่น tail tail ก็ถลอก
ก็จะบอกว่าเล่นสเปะสปะเอ้ยเอาจริงป่ะแต่อย่างเงี้ยดีนะค่อยๆพังไปพร้อมกันถ้าอย่างผมอะพังข้างเดียวทำไงอะทีนี้
ดู อันนี้ดูประหยัดดิ
ดูประหยัดดีแบบ save cost ใครมีบอร์ดเอาลองวิธีนี้ไปทำดูก็ได้นะ
ที่จริงเรา ollie มั่วมากเลย
<laughs> คือไม่ได้คิดหรอกอันไหน
ทางนี้
tail อันไหน nose กูโดดหมดอะ
ใช่ใช่ ตอนแรกก็ทำนี้ไว้สำหรับ tail กับ nose เนี่ย
อันนี้คือ tail ใช่ไหม
ให้รู้ว่าตรงนี้คือ tail อันนี้คือ nose ช่วงแรกอ่ะแผ่นมันก็เริ่มขี้ฝุ่นเกาะไอ้ตรงที่เราทำไว้ตรงนี้ที่จริงมันเป็นสีแผ่นเดิมมันคือสีดำเรามองไม่เห็นตาไม่ดีก็ป๊อปมั่วก็ตอนหลังนั่นแหละก็เลยเอาไขควงมาขูด
ให้มันเป็นรอยๆอย่างนี้
ให้มันเป็นรอยจะได้เห็นว่าด้านไหน
เฮ้ยแต่แผ่นคุณดู แบบว่ายังไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะยังเต็มอยู่
ก็เรา
เพราะว่าแบ่งกันเล่นไงสเปะสปะ บางทีก็ ollie ฝั่ง nose บ้างฝั่ง tail บ้าง
ก็ประมาณนั้นอ่ะด้านหน้าแผ่นในตัว grip tape
ก็แหละฝุ่น
ก็ไปเยอะเหมือนกันแล้วก็ขี้ฝุ่นเดี๋ยวจะคงต้องจัดการมันเหมือนกันเราว่า grip tape ที่มาจากชุดน่ะมันไม่ค่อยหนึบ
ไม่ค่อยดีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยหนึบไม่รู้เพราะว่ามันขี้ฝุ่นเยอะเลยไม่หนึบหรือว่าฝีมือเราไม่ดีเลยไม่หนึบแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยหนึบเท่ามันมีแผ่นหนึ่งของบุ๊กที่ซื้อ grip tape มาติดมา
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นน่ะรู้สึกว่ามันหนึบ
ม็อบนะน่าจะยี่ห้อม็อบ
แต่ไม่ได้มันไม่ดีแค่บอกว่ารู้สึกว่าไม่หนึบอาจจะเพราะว่าเล่นมานาน2 เดือนแล้วอ่ะก็ประมาณนี้
แต่โดยรวมถือว่ายังใหม่อยู่
แล้วก็ถลอกเหมือนกันไอ้ตรงที่จะต้องถลอก
ไอ้ตรงรอยลูกล้อเนาะ
ก็ ไอ้รอยลูกล้อเนี่ยก็ประมาณนั้นแหละเราก่อนเล่นทุกครั้งตัวเรากับบุ๊กก็จะทำการเช็คระยะก่อนก็คือไขน็อตไขอะไรให้แน่นเพราะว่าเราไม่ได้แบบเฮ้ยกลัวอันตรายอะไรอย่างนี้นะเราไม่ได้คิดเรื่องนั้นเรากลัวน็อตหายแต่ได้ตังค์
ไอ้บ้านึกว่าคำนึงถึงชีวิต
โอ้ยหายอันนึงนี่ซื้อทั้งเซ็ตนะเว้ย100 กว่าบาท
โอ้โหอย่างแพงอ่ะ
ก็เลยเช็คทุกครั้งเพราะว่าเล่นๆไปแล้วมันหลุดเราจะเช็คทั้งเพจทักทั้งตัวลูกล้อด้วยคอยไขให้มันอยู่ในระยะที่เราต้องการตลอด
นั่นแหละคือแผ่นพวกเราสภาพ3เดือนกับ2เดือนก็ประมาณนี้
ก็ประมาณให้ฝึกกันจริงจัง
ใช่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆเขาเล่นกัน2เดือน3เดือนเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีคนที่แบบเล่นจนแบบเป็นปีหรือเปล่าแบบแผ่นจนเยินมากเงี้ยมีผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าสภาพมันจะเป็นยังไงอ่ะ
สภาพ เราว่าน่าจะมีคนที่เล่นได้เป็นปีนะแบบคนเก่งมากๆ
ใช่ อืม
เขาป๊อปขึ้นปักปักแล้วก็เก็บครับแผ่นก็มาให้ดูเท่านี้ว่าเรามีแผ่นเราใช้กันขนาดนี้แหละ
ใช่ ใช่
รีวิวแผ่นอายุงานประมาณหนึ่ง
2เดือน3เดือน
ไม่ได้เล่นทุกวันแต่เล่นสม่ำเสมอที่หนึ่งก็จะต้องมีประมาณ
3วันถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วย
กด
ไลค์แชร์กระดิ่ง
กด กด กด
subscribe เฮ้ยอันนี้ผมพูดไม่เป็น <laughs> ต้องคุณพูด ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ
คุณยายคนนั้นเขาจดหมายไปแล้วนะ
ยังไงวะ
ไม่ต้องหรอกไว้คุยครั้งหน้า